ที่ได้รางวัลสูงสุดตอนนั้นก็ถึงปี สองพันสิบเจ็ด เลยก็ สิบสาม สิบสี่ ปีที่ประกวดตลอดช่วงนั้นผมประกวดไปเกือบเกือบยี่สิบ ครั้งก็ในที่สุดก็ไปได้รางวัลเหรียญทองทองใหญ่นะครับก็เป็น Large Gold ที่บันดุงปี สองพันสิบเจ็ด สวัสดีครับผมนายแพทย์อุกฤษฎ์ อุเทนสุตนะครับชื่อเล่นหมอโป้งนะครับปัจจุบันเนี่ยทำงานรับราชการนะครับอยู่ในก็เป็นสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครครับส่วนหลักๆผมก็จะสะสมแสตมป์สำหรับรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับในรัชสมัยของพระองค์ครับย้อนไปตั้งแต่เด็กก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็จะเป็นงานแสดงแสตมป์นะครับน่าจะเป็นไทเปกนะครับซึ่งปีนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พาผมไปยังเด็กมากอยู่ชั้นประถมเท่านั้นเองแต่ว่ารู้สึกว่าเออสวยมีความลวดลายสวยงามตอนนั้นผมก็เออน่าจะสะสมเริ่มเริ่มมีความรู้สึกตรงจุดนั้นก็ได้มีโอกาสศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดานะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้ใกล้ชิดในส่วนของในวังส่วนหนึ่งจากแสตมป์สวยงามในเริ่มต้นก็มาเป็นแสตมป์พระบรมฉายาลักษณ์ที่เกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าก็เลยเริ่มตั้งแต่จุดนั้นมาเป็นต้นมาครับก็จะมีนักสะสมหลายๆท่านได้มีโอกาสพูดคุยพบปะนะครับนั่นก็แนะนำว่าเออถ้ามีลักษณะแบบนี้น่าจะลองจัดประกวดดูก็ถึงจุดนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ผมรวบรวมได้ระดับหนึ่งเป็นสิบกว่าปีแล้วก็เริ่มประกวดครั้งแรกปี สองพันสี่ ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับปีนั้นก็ครั้งแรกเลยที่ได้ส่งประกวดก็ส่งแสตมป์พระรูปชุดที่หนึ่งถึงสี่เข้าไปครับก็ได้รางวัลเป็นเหรียญนาคซึ่งก็ถือว่าดีใจมากแล้วเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มส่งครั้งแรกก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับก็จนถึงที่ได้รางวัลสูงสุดตอนนั้นก็ถึงปี สองพันสิบเจ็ด เลยก็ สิบสาม สิบสี่ ปีที่ประกวดตลอดช่วงนั้นผมประกวดไปเกือบเกือบยี่สิบ ครั้งครับบางปีนี้ส่งสองรอบเลยก็ในที่สุดก็ไปได้รางวัลเหรียญทองทองใหญ่นะครับก็เป็น Large Gold ที่บันดุงปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นชุดพระรูปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าบีบให้สั้นลงจากเดิม หนึ่งถึงสี่ ก็ลดลงมาเหลือ หนึ่ง และ สอง แล้วก็ในปีถัดมาต่อจากบันดุงเนี่ยก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด ที่จัดที่ประเทศไทยซึ่งปีนั้นผมก็ได้ Large Gold อีกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าขมวดลงมาจนเหลือเฉพาะชุดสยามชุดเดียวในในสังคมในหมู่นักสะสมเนี่ยทุกคนจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นมิตรอยู่แล้วทุกคนเนี่ยพยายามจะเข้ามาในการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วนอกจากนั้นก็เป็นความประทับใจในเรื่องของการหาของหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่สามารถซื้อของหรือว่าขอซื้อโดยตรงได้เพราะว่า ทุกท่านที่เป็นนักสะสมเขาจะรักของสะสมมาก แต่ด้วยความที่เราพยายามจะบอกว่าเราสื่อด้วยกันเราพยายามตั้งใจที่จะประกวดพยายามทำต่อเนื่อง จนหลายๆท่านเนี่ยเออเห็นเห็นความตั้งใจของเราจำนวนราคาอาจจะไม่ได้แพงในสายตาของนักสะสม แต่ว่าท่านยอมที่จะเออแบ่งสิ่งนี้ให้เราเนี่ยผมก็มองว่าอันนี้เป็นเรื่องของน้ำใจที่มีให้กันในกลุ่มของนักสะสม เริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนเป็นไฟแช็กธรรมดานี่แหละครับ แต่ก็จะมีความพิเศษก็คือถ้าสังเกตดูจะมีตราของรัชกาลที่เก้า อันนี้เป็นไฟแช็กที่พระองค์ท่านทรงใช้จริงๆนะครับ แล้วก็ท่านพระราชทานให้กับคนสนิท ตอนนั้นก็มีภาพถ่าย ผมก็ได้มาพร้อมภาพถ่าย ผมว่าอาจจะดูเล็กน้อยแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจ ชิ้นที่สองนะครับ เป็นหีบ ซึ่ง ถ้าดูจากไซส์ดูจากขนาดเนี่ยก็จะเป็นหีบ เครื่องถมซึ่งใหญ่มาก อันนี้ผมก็มั่นใจว่าปกติท่านจะพระราชทานให้กับประมุขของประเทศ พบน้อยนะครับ เนื่องจากในไทยเราอาจจะเคยเห็นหีบที่เป็นตราภปรหรือสกเนี่ย ชิ้นเล็กๆ อาจจะเป็นตลับหีบบุหรี่ แต่หีบอันนี้ก็จะเป็นหีบใบใหญ่เลย ก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นลักษณะปรูฟที่เป็นต้นแบบ อันนี้ก็มาจากประเทศญี่ปุ่น นะครับ เนื่องจากแสตมป์พระรูปเนี่ยปกติเวลาเราออกแบบเนี่ยเราจะมีแบบของประเทศไทยแล้วเราก็ส่งไปให้บริษัท พระรูปรัชกาลที่เก้าชุดที่สามเนี่ยครับจะมีความพิเศษก็คือเราหาต้นแบบเจออยู่สามประเทศ ชิ้นชิ้นที่ผมมีก็จะเป็นเรื่องของเป็นของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุดเนื่องจากว่าครบไม่ได้มีรอยตัดไม่ได้มีรอยแบ่ง แล้วก็มีหน้าปก เขียนว่าเป็นของตัวแทน จำหน่ายของนิชิเมนซึ่งเป็นเหมือนตัวแทนเป็นเอเย่นชิ้นนี้ก็ถือเป็น masterpiece อีกชิ้นหนึ่งซึ่งคิดว่าอยู่ในภาพที่สมบูรณ์ที่สุดครับ อย่างน้อยในเมื่อเราทำชุดรัชกาลที่เก้าแล้วก็ถือว่าได้รับเหรียญลาสโกมาแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะเขียนเป็นตำราขึ้นเพื่อว่าอย่างน้อยผมไม่อยู่แล้วอนาคตก็ยังมีเด็กๆหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่ที่สามารถนำตำราพวกนี้ไปศึกษาเรียนรู้จริงๆเขียนมาเป็นสิบปีแล้วครับผมรวบรวมมาตลอดแล้วก็เพิ่งจะมา จัดเป็นรูปเล่ม หนังสือชื่อแสตมป์พระรูปรัชกาลที่เก้าครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตั้งแต่ ต้นแบบของชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สิบเลยของพระองค์ท่านแล้วก็ไปเน้นในเรื่องของชุดประกวดชุดที่หนึ่ง สองที่ได้รับรางวัลรวมถึงรายละเอียดในเชิงลึกว่าเออปรูฟเป็นยังไงมีกี่พิมพ์กี่ครั้งหรืออะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่มีใครเคยเขียนมาก่อน ฝึกความอดทนนะ <laughs> เป็นเรื่องของความอดทนแล้วก็เรื่องของการเรียนรู้ทุกอย่างมันเหมือนการเรียนรู้ในชีวิตจริงนะครับเราไม่สามารถทำอะไรก็แล้วแต่แล้วประสบความสำเร็จได้ในครั้งแรกอย่างหนังสือเล่มนี้เดิมเนี่ยเราก็ไม่มีหนังสืออ้างอิงเราก็ไม่รู้จะเอามาจากไหนเราก็ต้องไปศึกษาในเชิงลึก แล้วสุดท้ายมันอาจจะเป็นตำราแต่ว่าก็เป็นตำราที่ไม่ได้มาจากตำราเล่มไหนมันเหมือนกับว่าเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราเอง แล้วก็จากการที่เราชอบจริงๆแล้วทุ่มเทกับมัน สิ่งแรกก็คือต้องชอบก่อน คือถ้าไม่ชอบเนี่ยเลิกเลยครับ ขอให้ชอบก่อน อันที่สองเราก็มาประเมินตัวเราเองครับ ว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ย อยู่ในขอบเขตที่เราจะสามารถทำได้หรือเปล่า เช่นโอ้โห บางคนอาจจะชอบสะสมรถ แต่ว่าโอ้โหรถ โบราณหรือราคาที่มันเกินกำลังอันนี้มันก็คงไปด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็พูดง่ายคือหนึ่งชอบ สองก็กำลังทรัพย์เรามี อันที่สามก็คือเรียนรู้ครับ พอเรียนรู้เนี่ยเราต้องเจาะจริงๆเลยลักษณะศึกษาหาความรู้หาหนังสือถามผู้รู้แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเอง เพราะว่าทุกวิถีทางที่เราเรียนมามันจะทำให้เราค่อยๆสะสมประสบการณ์ แล้วก็สุดท้ายครับเพื่อเราศึกษาหาความรู้เสร็จต้องยอมฟัง คำติชมของผู้อื่นนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีความรู้มากมาย แล้วก็ทุกคนมีประสบการณ์ แล้วก็หวังดีที่จะแนะนำให้เราได้ปรับปรุงตัวจริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ใช่การสะสมอย่างเดียวเหมือนชีวิตจริงมากกว่าเราชอบเราทำอะไรเราประเมินตัวเองทำกับอาชีพนั้นแล้วก็หาความรู้สุดท้ายก็มีคนแนะนำก็ก็วนอยู่สี่ข้อนี้แหละครับก็จะทำให้การสะสมหรือว่าชีวิตการทำงานน่าจะประสบความสำเร็จได้ดีครับ